เชิญเชิญค่ะ เชิญค่ะ อ่า อ่า
M S R M S R M S R กราบนอบน้อมบารมีท่าน สื่อเจ้าค่ะได้ยินไหมคะ นี่ต้องขออภัยนะคะตอนนี้อยู่ชายทะเลค่ะวันนี้คุณนางก็อยากมาสอบสภาวะและอารมณ์แล้วก็ สอบอยากให้ท่าน มาสื่อชี้แนะด้วยค่ะวันนี้คุณนางมามาที่นี้นะคะก็เลยมาเรื่องก็เลยมาสัมผัสพลัง ตรงนี้เนาะว่า ทีนี้คุณนางก็เลยมานั่ง พอหลับตาลงไปเลยสัมผัสพลัง แล้วมันเป็นสีแดงแบบ นั่นเลยค่ะท่าน ทีนี้คุณนางก็เลยใส่ เอ็ม ไอ ใส่รหัสลงไป แล้วก็มีแสง ใสเหมือนแก้วเลยค่ะท่านมาเซอร์แล้วก็วันนี้ก็ฟังธรรมะท่านมาเซอร์ว่ารูปนามขันธ์ห้านี้ถ้าเราไม่ไปยึดในรูปนามขันธ์ห้าอะไรในขันธ์ห้าเนี่ยคุณนางเพิ่งจะเข้าใจนะคะตอนที่พี่สาวเสียชีวิตเนาะคุณนางก็ได้ธรรมะ ในระบบเอมของท่านมาเซอร์นี่แหละก็เลยได้พิจารณาแล้วก็ไม่อะไรในขันธ์ห้าแล้วก็พิจารณาในในรูปนามของเขาที่ พี่สาวเสียชีวิตลงไปนะคะแล้วเราก็ไปนั่งพิจารณาเพื่อจะเข้าใจในวันนี้คุณนางก็ไม่ได้อะไรแล้วก็ทุกสิ่งอย่างมันคืนกลับสู่ธรรมชาติคือธาตุน้ำดินไฟนะคะท่านสื่อขอคำชี้แนะชี้แนะ มาเชิญก็คือเจ้าค่ะ
อ้าวก็ แอบเข้าใจบางคำแล้วก็ไม่ได้ยินบางคำนะแต่ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนนะคุณอาจารย์เขาบอกว่าอยู่
อยู่อยู่อยู่ทะเลเจ้าค่ะ
อ๋อไปเที่ยวทะเล อืม เที่ยวทะเลก็ เรื่องของพลังงาน อ่า พลังงานมันมีธาตุน้ำเยอะ ธาตุน้ำธาตุลม นะฮวงจุ้ยดีนั้น ถ้าอยู่ตรงที่มันมีพลังงานที่ดีนะก็ ชาร์จพลังไว้ให้เยอะๆเก็บพลังงานไว้ให้เยอะๆ แล้วก็ ไอ้ตรงที่เรื่องของ อะไรขันอะไรเนี่ยนะ มันมัน ตรงเนี้ยทุกคนมันมีทั้งหมดเลย การอะไรตรงเนี้ยมันไม่ใช่ว่าเรื่องของการจากไปนะ เรื่องของความตายหรือว่าอะไรแค่นั้น แต่ว่ามันอะไรในเรื่องของ แม้แต่เรา มันอะไร อะไรอาวรณ์ตรงเนี้ย บางทีเราจะทำเรื่องราวเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วก็กลัวว่ามันจะเสีย ความรู้สึกของรูปนามตรงนี้ไปอีกเรื่องหนึ่งอะไรประมาณนี้ ตรงเนี้ยมันก็เหมือนกับว่า เรา เราไม่ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงในตัวเราอะนะ อันนี้ ก็ อยากให้ คุณนางเนาะ อ่ากล้าเปลี่ยนกล้าเปลี่ยนแปลง อ่ากล้าที่จะว่างจริงๆแล้วจะรู้ว่าความว่างเนี่ย มันมี เป็นมันมีปาฏิหาริย์ในตัวมันมีความมหัศจรรย์ในตัว แล้วจิตที่ว่างเนี่ยจิตที่ว่างเนี่ยมันมีอานุภาพสูงมากเนี่ย ขอให้เข้าใจอานุภาพของ อานุภาพแห่งจิตนะ เข้าใจปาฏิหาริย์แห่งจิตมหัศจรรย์แห่งจิตตรงนี้ จิตว่างนะ ถ้าจิตวุ่นวายมันไม่มีปาฏิหาริย์อะไรหรอก แต่ถ้าจิตมันว่างปึ๊บไปนี่นะ มันว่าง มัน มันจะมีพลังงาน สูงมากลองโน้มพลังงานตรงบริเวณนั้นก็ได้นะโน้มแบบว่างๆนะ มันจะได้พลังงานที่ดี มากๆแต่ถ้าเราโน้มโน้มไปตามเรื่องตำราวเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้เท่าไหร่ ก็สภาวะดีนะ สภาวะดีงามโดยเฉพาะวันนี้ดีงามเนาะ วันนี้สภาวะดีงาม อ่าดีดี ดี
ค่ะขอขอบพระคุณท่านมาเจอมากๆเจ้าค่ะ เอ็ม เอ็น อาร์ เอ็ม เอ็น อาร์ เอ็ม เจ้าค่ะ น้องกุศลเก็บกุศลเจ้าค่ะว่างมาก